ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกตั้งค่าคนดังนักสตรีมเมอร์อีกแล้วนะครับ และเป็นคนที่ทุกคนขอมาเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นของ เดนบูนะครับเนาะหรือว่าพี่เดนบูนั่นเองครับเนาะที่หลายๆคนขอมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับนักสตรีมเมอร์คนนี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรโหดนะครับเนาะก็คือระดับตำนานเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าของเขานะครับ วันนี้พี่ก็ไปตามหาจนเจอนะครับ อาจจะเป็นตั้งค่าที่แบบว่าอยู่ในออนไลน์นะครับเนาะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก็มีมูลความจริงนะครับว่ามาจากเดนบูนะครับเนาะก็เลยแบบว่าเอามาแจกให้ละกันนะครับ ก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าอยากได้คนไหนบอกมาเลยนะครับ พี่ก็จะไปหาสุดความสามารถของพี่แล้วก็เอามาแจกให้นะครับเนาะเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือ สำหรับอันแรกนะครับเนาะก็ตั้งตามพี่เป๊ะๆได้เลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าของเดนบูนะครับเนาะอันแรกนะครับก็ตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยกับสามเท่านั้นนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ข้อมูลนะครับเนาะที่หามาได้นะครับ ทุกคนก็ถือว่าหลายคนขอมานะครับ ก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเดนบูก็ตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็หนึ่งร้อยกับสามเท่านั้นนะครับสำหรับทั่วไปนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองก่อนเลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ถ้าตั้งประมาณนี้สามารถเล่นได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับเดนบูตั้งอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ สามารถตั้งได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับพี่แดนบูตั้งนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ทุกคนก็ตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับ สุดจริงนะครับ ทุกคนโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสองกันบ้างนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็คือหนึ่งร้อยกับสี่เท่านั้นนะครับ ทุกคนอันนี้นะครับเดนบูก็ตั้งประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับเรียกได้ว่าเมื่อหลุดจากกล้อง Red Dot ไปแล้วนะครับ scope คูณสองก็จะได้เข้ามาช่วยเรานะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากรู้ว่าเดนบูตั้งเท่าไหร่นะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นทางด้าน scope คูณสี่กันบ้างนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่เก้าสิบสี่ ได้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ถือว่าโคตรสุดนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับ ตั้งเท่านี้เข้าหัวดีมากๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ ขึ้นอยู่กับว่านะครับเนาะก็คือไม่ใช่ตั้งค่าดีแล้วจะดึงหัวขึ้นเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับฝีมือทุกคนด้วยนะครับเนาะว่าจะมีฝีมือเท่าไหร่นะครับลำกล้อง sniper นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับเนาะก็ถือว่าตั้งน้อยนะครับเนาะลำกล้อง sniper นะครับถ้าตั้งประมาณนี้เล่นได้นะครับถามว่าเล่นได้ไหมพี่เล่นได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าลำกล้อง sniper ไม่ได้ไปดึงหัวใครแน่นอนนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับก็คือนี่เลยนะครับมุมมองอิสระให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยกับสองเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นตั้งค่าของเดนบูนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือตั้งค่าของเดนบูก็มีประมาณนี้นะครับถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าหาข้อมูลมาได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่แนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับในส่วนของพี่แล้วกันนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับการควบคุมนะครับถ้าคนไหนไม่รู้จะตั้งแบบไหนอะไรยังไงนะครับให้เข้ากับมือถือแล้วก็ให้ออกมาดีนะครับพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับตัวช่วยเล็งนะครับก็ให้ตั้งเป็นเริ่มต้นนะครับแล้วก็อันแสดงเมื่อสโคปนะครับเนาะก็เป็นตัวที่สองนะครับแล้วก็ตัวที่สามนะครับเนาะก็ให้เราเปิดทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็เปิดตามนี้ได้เลยนะครับเนาะส่วนนอกเหนือจากนี้อยากตั้งตามใจสามารถตั้งได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตั้งการควบคุมนะครับตั้งตามพี่แค่นี้พอนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับขนาดปุ่มยิงกันบ้างนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับจะแนะนำแบบนี้ละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีมือถือหน้าจอเล็กนะครับก็ตั้งอยู่ที่สี่สิบสามได้เลยนะครับเนาะและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นรุ่นที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบสามได้เลยนะครับมันจะเข้าหัวโคตรดีนะครับและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นในมือถือหน้าจอใหญ่หรือว่า iPad หรือว่าในคอมนะครับก็ตั้งอยู่ที่หกสิบสามได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนลูกศรสีแดงที่พี่ขีดไว้ให้นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะและเป็นตำแหน่งการดึงหัวนะครับว่าต้องดึงหัวประมาณไหนต้องวางปุ่มแบบไหนนะครับถึงจะดึงหัวขึ้นนะครับเพราะว่าการวางปุ่มนะครับเนาะก็คือมันสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือตั้งตามนี้ได้เลยนะครับมันจะเข้าหัวดีโคตรๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับพูดถึงเรื่องกราฟิกกันบ้างนะครับเพราะว่าหลายคนมองข้ามในจุดนี้นะครับถ้าเลือกกราฟิกนะครับก็คือกราฟิกนะครับเนาะแนะนำเลยนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นมือถือกลางๆตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับส่วนมือถือแรงๆนะครับตั้งเป็นระดับสูงไปได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้ตามนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับส่วนเรื่อง ดี พี ไอ แถมให้แล้วกันนะครับก็คือ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อย หา เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ตั้งนะครับก็ลองตั้งดูได้หรือว่าไม่อยากตั้งก็ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตั้งค่าของเดนบูนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะและตั้งค่าดีๆนะครับเนาะที่พี่หามาให้วันนี้นะครับทุกคนก็คือว่าถ้าคนไหนอยากได้คนดังคนไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่หาให้ได้เดี๋ยวพี่จะมาแจกแบบนี้แหละนะครับเนาะแต่ถ้าหาไม่ได้พี่ก็จะแจ้งบอกนะครับว่าหาไม่ได้นะครับเนาะหรือว่าเอาคนอื่นมาแทนอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าจะมีตั้งค่าคนดังมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับเนาะและตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะก็จะมีการแจกนะครับทุกคนแต่ช่วงนี้นะครับก็มีการ test ด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมาแจกมั่วๆชั่วๆไม่ได้นะครับก็คือทุกอย่างมีการ test แน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย